สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกัน เป็นคันที่2นะครับ ต่อจากมื้อวานปากตักนะครับ นี่มาฮอดเฮาก็บ่ได้ถ่ายดอกนะครับ พอดีโทรศัพท์กับแบตหมดนะครับ กับฟ้าวนำนะครับ ก็มาฮอดกับเฮ็ดงานเลยนะครับ เป็นคูโบต้า L3408 นะครับ 34 แรงนะครับพี่น้อง รถรุ่นเก่านะครับ หัวเหลี่ยมนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย เฮาก็มาทดสอบระบบน้ำมันนะครับ ยกให้เบิ่งนะครับ 34 แรงนะครับ ยกสูงนะครับ หลังคาบ้านนะครับ ในหลังคาบ้านนะครับ พวกใบมีดใบดันนะครับ ใช้ได้คือเก่านะครับ ทุกอย่างใช้ได้เหมือนเดิมนั่นแหละครับพี่น้อง แข็งแรงสวยงามเช่นเคยนะครับ นี่ครับ ทรงกระทัดรัดนะครับ เข้ากับตัวรถนะครับ คันนี้อยู่ที่อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาไกลนะครับ วันนี้ขึ้นสายเหนือนะครับ รับขึ้นสายเหนือนะครับ คอนโทรลอยู่ใกล้ๆมือนะครับ เป็นงานสะดวกสบายนะครับ สติ๊กเกอร์ติดให้สวยงามเหมือนเดิมนะครับ นะครับ สูงนะครับ เหนือหลังคาบ้าน อย่างลงตัวนะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับเด้อ เบอร์โทรนะครับ 0981523040 นะครับ ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ โทรเข้าไปสอบถามเบิ่งนะครับ รถรุ่นใดนะครับ ยี่ห้อใดนะครับ อยากได้แบบใดนะครับ แยกระบบก็มี สองกระบอกก็มีนะครับ ปากตักก็มีนะครับ โทรเข้าไปสอบถามกันเบิ่งนะครับ นี่ครับ เสร็จจากนี้เราก็จะไปที่อำเภอวังโป่งนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์คือเก่านะครับ ย้อนกลับคืนบ้านนะครับ 50 แรงสีน้ำเงินนะครับ ถ้าติดตามเบิ่งนะครับเด้อ นะครับ